ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเอาเจ้าไทรใบสักเนี่ย มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู จากต้นที่ผมเคยทำคลิปไว้ที่ ผมบอกว่า ทรงที่มันขึ้นมาแบบนี้ มันไม่สวย จะตัดทิ้งก็เสียดายก็เลยตอน คือตอนนี้ รากเขาออกมาแล้วฮะ นะครับ รากเขาจะเดินออกมาแล้ว นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า แล้วผมก็จะทำการ ตัด ตุ้มตอนตรงนี้ออกเลย คือมีคนสอบถามผมเหมือนกันว่า พี่ แล้วเวลาเราตัดเนี่ย เราจะตัด เว้นระยะข้อเนี่ยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ พอหลังจากที่เพื่อนๆตอนกิ่งได้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ก็กะเลยประมาณสัก1ข้อนิ้วมือนะครับ ประมาณ1ข้อนิ้วมือจากตุ้มตอนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำการตัด นี่ อันนี้รากเขาก็จะเดินแล้ว ลักษณะของต้นไม้เนี่ยอันนี้รากจะแก่ไปด้วยซ้ำ จริงๆมันต้องออกขาวๆแกมๆน้ำตาล แต่ก็ปลูกได้ จริงๆต้นไทรใบสักเนี่ยประมาณเดือนเดียวก็ออกรากให้เห็นแล้วก็ใช้ได้ละแต่อันนี้ผมทิ้งไว้นานไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับรากเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล เห็นไหมอันนี้คือแก่ละ ดูใบเขาสิครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ต้นนี้ไปปลูกลงในกระถางนะครับ วิธีการปลูกในกระถางก็ส่วนผสมก็คือ ตามที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ผมเคยทำไปแล้วคลิปมีกากมะพร้าวสับมีดินผสมใบก้ามปู แล้วก็ คลุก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  แล้วก็เอาไปปลูกครับนี่เห็นไหม ได้แล้วนะครับ1ต้น เดี๋ยวไปดูอีก1ต้นนะครับ นี่สาระสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ สาระสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า ผมได้ทำการตอนตรงนี้ไปตรงนี้แตก ผมได้เล็มตรงนี้กิ่งก้านตรงนี้ไป ตรงนี้ก็เริ่มแตก นะครับ เห็นไหม คือผมย้ายมาเนี่ย พยายามหาที่ที่มันเหมาะสม เนี่ย แต่เขาก็โดนแดด กิ่งนี้ ผมตัดไปตอนไปแล้วแล้วตัดไปแล้ว เขาก็แตกออกข้าง เห็นไหมครับ นี่ เห็น ตามันไหมฮะก็ไอ้ตรงเนี้ยก็จะแตกเป็นใบ เห็นไหม เปลี่ยนมุมมาดูบ้างนะครับ ที่ผมตัดไปเมื่อกี้ นี่คือวิธีการ ตัดแต่ง พุ่มสำหรับคนที่ ยืดยาวไม่สวยตัดเลยครับตัดปุ๊บเดี๋ยวมันแตกข้างตัดปุ๊บแตกข้าง เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับที่ สำหรับที่เพื่อนๆที่ไม่เคยดูตอนที่ผมตอนกิ่งแล้วก็สภาพ ต้นนี้ว่าเป็นยังไง อยู่ในท้ายคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ ตอนนั้นเขาก็จะยาวโอ้โหยืดไม่สวย นะครับพอมาทำอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมเริ่มละเริ่มละ เริ่มแตกละ มีเพื่อนๆของ ผมบางคน inbox มาหาผมบอกว่า เฮ้ยพี่ ผมดูคลิปพี่หนูดูคลิปพี่เนี่ยหนูตัดเลย แตกเลยครับ นะเดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดูก็ได้ คือเขาตัดปุ๊บแล้วเขาแตกข้างๆข้างๆ แล้วคราวนี้ พอรากเขาแข็งแรงแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหคราวนี้สบายแล้วครับ เนี่ยดินอย่างนี้ไม่ลดน้ำนะครับ ห้ามลดนะครับ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเช็คหน้าดินดูแล้ว แล้วมันแห้ง จริงๆอ่ะเพื่อนๆต้อง ขุดลงไปดูอย่างนี้ครับ ถ้าดูสักประมาณสัก2 นิ้วเนี่ยแล้วมันแห้งเนี่ยค่อยลด แห้งเฉพาะหน้าดินไม่ต้องลดนะฮะ ไทรใบสักเนี่ย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดที่ สนใจแล้วก็ งงอะไร ก็พูดคุยกันในเพจสวนข้างบ้านได้ครับเดี๋ยวผมจะไปตัดอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม แดดครับ ผมย้ำอยู่เสมอนะฮะว่า ให้เพื่อนๆหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้ได้ ไทรใบสักต้องโดนแดดนะครับ เดี๋ยวผมมาจัดการต้นนี้ นี่ เห็นไหมครับ จริงๆเพื่อนๆสามารถแบบ ตัด แล้วก็เอาไว้ขายเป็น ค่าขนมได้เลยนะ ต้นนี้ต้นแข็งแรงมากครับเป็นไทรใบสักพันธุ์ใบใหญ่เมื่อกี้เป็นพันธุ์แคะนะครับ วิธีตัดก็คือ ประมาณสักข้อหนึ่ง 1-2 ข้อ เราตัดให้เลย ตัดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปคุยกันในร่มดีกว่า นะครับ รากประมาณนี้เนี่ยกำลังสวย คือมันจะออกสี ขาวแกลมน้ำตาลแต่กิ่งเมื่อกี้แก่ไปนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ครับ นะใช้ได้เหมือนกัน ก็ บางทีวิธีไปเพื่อนๆที่ได้กิ่งนี้ไปเนี่ย ก่อนที่จะลงเนี่ย เราสามารถตัด เอากรรไกรตัดกิ่งนะครับ ตัดตรงนี้ก่อนได้นะตึ๊ก ตึ๊กแต่อันเนี้ย ผมไม่ตัดเพราะว่า ให้เขาไปตัดเอง นี่โหใบงามมากนะฮะดู โคตรสวยอะ่ะ อันนี้คือผมไม่ได้ทำเป็นฟาร์มขายนะครับแต่ว่าจะตัดต่อเรื่อยๆแล้วก็จะแบ่งปัน ขายให้ในราคาพิเศษ แบบไม่แพงไม่แพง นะไปดูเทียบกับตัวผมนะฮะ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับ เนี่ยผมเพิ่งทำคลิปวันนี้แหละวันอังคารเดี๋ยวผมจะตัดตอนเย็นนี้ ตัดคลิปตอนเย็นนี้แล้วก็ส่งอันนี้ส่งให้เขาเลยวันนี้นะครับ อ่ะ โอเคก็ ย้ำให้อีกทีนะครับ ไทรใบสักเนี่ยจะต้องโดนแสงนะครับ เห็นนะครับ แสงไม่ต้องเต็มวัน อย่างน้อยสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง half half ไม่เห็นแสงอย่าโดนแสงแบบพระอาทิตย์ตรงๆนะครับ ดูนะครับว่าเขาโดนแสงนะครับอยู่ในกระถางนะครับต้นนี้อยู่ในกระถางไม่ใช่บนดิน บนดินก็เหมือนกันครับ พอต้นไม้เขาแข็งแรงปั๊บเนี่ยเราจะสามารถ ทำยังไงกับเขาก็ได้ละพูดกันอย่างนั้นเลยนะ อย่าให้น้ำเยอะ จริงๆหาแสงที่เหมาะสม นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะมีไทรใบสักแบบ เนี่ยใบงามๆแบบเนี้ย เอาไว้เชยชมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกต้นหนึ่งอะในบ้านนะอันเนี้ยอะ เห็นไหมครับ ว่า เขาโดนแสงนะครับเพื่อนๆ แสงอันนี้จะเป็นแสงเช้าตอนนี้ช่วงประมาณ10 โมงนะครับ ปึ๊บ นี่เขาโดนแสงเห็นไหม คือไทรใบสักเนี่ยกับยางอินเดียเนี่ย เลี้ยงเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่าง ครับ ตัดตรงนี้แตกตรงนี้ คือต้นนี้ผมตัดตอนไปเยอะมากมันถึงสภาพแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะ คือตัดตอนกิ่งเล่นลองอะไรไปเรื่อยแบ่งปันมั่งขายมั่ง นะครับ นี่อ่ะน้ำอย่าเยอะ อย่างเงี้ยไม่ต้องลด นะผมย้ำอยู่เสมอๆนะครับกับเรื่องไทรใบสัก กับเรื่องไทรใบสักเนี่ยผมย้ำอยู่เสมอ ชื้นเนี่ยไม่ลดเลย ไม่ลดเลยจริงๆอะ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งยังไหวเลยไทรใบสักอะ แล้วก็เอามาลดชุ่มๆนะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งในบ้านอ่ะ เดี๋ยวแถมให้เพื่อนๆดูอีกต้นแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค นี่ อันนี้ก็เป็น สวนต้นไม้อีกที่หนึ่งในบ้านนะครับอีกมุมหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่อยๆในนี้นะฮะ เพราะว่าหน้าฝนเราต้องย้ายเข้ามา เดี๋ยวเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เปียกนะครับ นี่ นี่เป็นไทรใบสัก อีกต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ในบ้าน ผมย้ายเข้าไว้ในบ้าน ใบมันเสีย กรรไกรตัดเลย นี่เห็นไหม อย่าให้น้ำเยอะเด็ดขาด สังเกตดูใบของผมจะชี้เกือบทุกใบ แม้กระทั่งอยู่ในบ้าน เพราะเราควบคุมปริมาณน้ำ ได้ แสงได้ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยใบตกเลยครับ เนี่ยแดดผมก็อยู่ในห้องนะอุ้ย นี่อันนี้เป็นประตูเห็นไหมแสงจะเข้ามาเห็นไหม ไม่โดนจังๆก็อยู่ได้แต่ห้องต้อง อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับโฟนะครับอากาศโฟนะครับย้ำนะครับ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับเห็นไหมว่าเห็นไหมลมพัดเลยเห็นไหมเข้ามาจากห้องนี้ เห็นไหมฮะ อากาศต้องโฟแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็มีหน้าต่างอีกอันหนึ่ง บางทีก็เปิดแอร์ในนี้ก็ได้ดีเลย เนี่ยเห็นไหมอากาศต้องโฟแบบนี้นะครับย้ำนะครับ และต้นต้องเห็นแสง เห็นแสงนะครับ เห็นมากเห็นน้อยก็ ลองดูอาการเอาแต่ของผมเห็นประมาณแบบฮาร์ฟแบบนี้อยู่ได้ นะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องต้นไทรใบสักแล้วก็วิธีการตัดต่อกิ่ง ตัดตอนกิ่งกันล้วนๆเลย นะ มอนสเตอร่านี่ก็แตกละ ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆงงหรืออะไร สอบถามเข้ามาได้นะครับ อีกทีนะฮะ อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องห้ามอบน้ำห้ามเยอะ ต้นไม้ต้องเห็นแสงนะครับไทรใบสัก หมั่นพรวนดินใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง แค่นี้ ต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะงอกงามดี เหมือนต้นของผมนี่แหละครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆครับ ต้นไม้พวกนี้ ราคาหลักร้อย ไม้ด่างหลักร้อย ไม่จำเป็นต้องเล่นไม้แพงเนาะ โอเคครับ